ตอนที่แล้วเราพาไปรู้ถึงความสำคัญของไฟฟ้าที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของเรากันมา ตอนที่ 2 ไฟฟ้าในประเทศไทยมาจากไหน ตอนนี้เราจะพามาตามหาว่าแหล่งพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยของเรามาจากที่ไหนกันบ้าง พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ในประเทศไทยมาจาก 3 แหล่งใหญ่ๆครับ เริ่มจากแหล่งที่ใหญ่ที่สุด คือโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้าได้กว่า 15,000 เมกะวัตต์ คิดเป็น45%ของปริมาณไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทั้งประเทศครับ ตามมาด้วยโรงไฟฟ้าของผู้ผลิตเอกชนหลายราย ซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้าได้กว่า 18,000 เมกะวัตต์ คิดเป็น48%และส่วนที่เหลืออีก7%ได้มาจากการซื้อกระแสไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน อีกประมาณ 2,400 เมกะวัตต์ครับ โดยในประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิง โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ได้จากเขื่อนใหญ่ทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าเสริมเข้าระบบ อย่างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ โรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ได้จากกังหันลมผลิตไฟฟ้า โรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ และโรงไฟฟ้าพลังงานจากขยะ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีโรงไฟฟ้าประเภทใหม่ๆ เกิดขึ้นในประเทศของเราก็อาจจะเป็นได้นะครับ เพราะขณะนี้หลายภาคส่วนในสังคมกำลังตื่นตัวช่วยกันหาทางออกให้กับวิกฤตพลังงานที่เรากำลังจะต้องเผชิญในอนาคตอันใกล้ โดยการช่วยกันศึกษาหาแนวทางในการพัฒนารูปแบบโรงไฟฟ้าใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการใช้ไฟของคนไทยที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ในตอนนี้ทราบกันแล้วนะครับ ว่าไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาจากที่ไหนกันบ้าง ตอนต่อไปเราจะพาไปรู้จักกับผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เดาไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ว่าคือใคร กฟผ.นั่นเองครับ